ไฟหน้าตาลึกสไตล์ออสซี่ กระจังหน้าสไตล์ออสซี่โช้ค Profender ตัวยกชุดยก พร้อมด้วยฟรีล็อกแหนบยกทั้งตับนะครับ แล้วก็มาชุดระบายความร้อน ปั๊มน้ำวาล์วน้ำ ท่อน้ำ ถังพักน้ำ หม้อน้ำอลูมิเนียมใหม่ พร้อมด้วยน้ำยา cooling ทั้งระบบวันนี้มืดแน่นอนครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องยายกระตาพาไป เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชม Toyota Sport Cruiser ปี สองพันสี่ เครื่องยนต์ สองพันห้า เป็นขับ สี่ นะครับตัวนี้ ลูกค้ามาจากกรุงเทพนะครับ จะมาทำศัลยกรรม แปลงหน้าตาลึกเป็นสไตล์ออสซี่ครับ แล้วก็เปลี่ยนอะไรหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาสอบถามช่างนะครับ ว่าวันนี้จะศัลยกรรมอะไรกันบ้างนะครับ คุณหมอครับ แนะนำหน่อยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ Toyota Tiger นะครับ ลูกค้าแต่งสไตล์ออสซี่ อันนี้ลูกค้านำสินค้ามาให้ทาง อู่จัดการให้นะครับ ก็ จะมีชุดกระจังหน้าออสซี่ เป็นกระจังหน้าแท้เลยนะครับ แล้วก็ไฟหน้าชุดไฟหน้าตาลึกสไตล์ออสซี่ เสริมศัลยกรรมกันนิดหน่อย แล้วก็เปลี่ยนระบบระบายความร้อน เปลี่ยนหม้อน้ำอลูมิเนียม ปั๊มน้ำวาล์วน้ำ แล้วก็ชุดท่อน้ำนะครับ แล้วก็ ถังพักน้ำด้วยนะครับ แล้วก็ระบบขับเคลื่อนก็จะมีฟรีล็อกแหนบยกสองนิ้ว แล้วก็ชุดยกหน้าสองนิ้วนะครับ แล้วก็โช้คอัพ Profender monotube ตัวนี้ แล้วก็ชุดระบบเชื้อเพลิงก็จะเป็นกรองดีเซลของไททันนะครับ พร้อมชุดขาตรงรุ่น พร้อมสายน้ำมันตรงรุ่นนะครับ พร้อมติดตั้งใช้งานได้เลยนะครับ
วันนี้ไม่มืดไม่เลิกครับ วันนี้เยอะจัดนะครับ อุปกรณ์เพียบเลย ไอ้ตั้งแต่ช่วงล่างระบบระบายความร้อนเยอะครับ แล้วก็ยังศัลยกรรมหน้าอีก ช่างนำรถเข้าช่องลิฟต์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลุยกันเลยนะครับ เดี๋ยวอาจจะให้ชมตอนที่หล่อแล้วนะครับ เพราะว่าขั้นตอนมันเยอะบางที
เนี่ย มาดูตอนนี้
อ่าไปดูด้านหน้าครับ ถ่ายทำไม่ทันแล้วครับ วันนี้เพราะติดธุระอยู่พอดี เดี๋ยวให้ดูตอนจบเลยนะครับ ดูหน้าเดิมนะครับ
before
หน้าเดิมเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้า ปี ศูนย์สี่ นะครับ Toyota Sport Cruiser สี่ ประตู ด้านหน้านะครับ เปลี่ยนภายในก็คือมีระบบหล่อเย็น
ก็ผมขอคัตเตอร์หน่อย
มีหม้อน้ำมีปั๊มน้ำอะไรต่างๆนะครับ ตามที่ให้ดูอะไรในช่วงแรกครับ แล้วคราวนี้ก็มาดูด้านหน้ากันนะครับ สไตล์ออสซี่ เป็นหน้าหล่อๆ หล่อไม่หล่อลองตัดสินใจดูนะครับแต่จัดว่าหล่อแปลกตานะครับ ใครเห็นก็ต้องมองแหละครับ ฟรีล็อกนะครับ ตัวนี้คอไอซินสวยงาม test แล้วนะครับ เมื่อกี้ช่างเราไป test แล้ว ใช้งานได้ดี
เดี๋ยวแนบรูปให้ดู
เดี๋ยวแนบไฟล์รูปไปให้ดูนะครับ เดี๋ยวช่างเล่าต่อนะครับว่าทำอะไรไปบ้าง อันนี้ดูไปคร่าวๆก่อน ช่างรีวิวหน่อยครับ รถหลังจากที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ
ก็นี่ครับกระจังหน้าออสซี่ ไฟหน้าตาลึก เสือนอนดึกนะครับ อันนี้เป็นไฟ โคมแท้เลยนะครับ แข็งแรงมาก แข็งแรงปึ๊ก ไม่มีขยับ ติดตั้งพร้อมปรับตั้งไฟหน้าให้เรียบร้อย แล้วก็เป็นชุดหน้าไฟลึกนะครับ เป็นชุดเดียวกัน แต่ไฟมุมก็ยังเป็นไฟเดิมอยู่ แล้วก็เป็นกระจังหน้าตัวนอก แท้นะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะมีที่ทำระบบเครื่องยนต์ ก็จะมีเปลี่ยนหม้อน้ำนะครับ เปลี่ยนหม้อน้ำอลูมิเนียม แล้วก็เปลี่ยนถังพักน้ำ แล้วก็เปลี่ยนปั๊มน้ำ แล้วก็เปลี่ยนวาล์วน้ำเป็นวาล์วน้ำเจ็ดหกเปิดเร็วนะครับ ระบบเครื่องยนต์
วาล์วน้ำเจ็ดสิบหกองศาเปิดเร็ว ความร้อนจะแบบสบายๆ
ครับผม
หลายคันมีปัญหานะครับเรื่องความร้อนถ้าเปลี่ยนเป็นวาล์วน้ำเจ็ดหกนี่ถือว่าได้ประโยชน์เยอะ
คันนี้ก็มีปัญหามาครับ หม้อน้ำผุกระจายเลย แล้วก็เปลี่ยนเป็นอลูมิเนียม พร้อมใช้งานได้เต็มที่เลยนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนและความร้อนนิ่งๆ เมื่อกี้ออกไปลองมาแล้วนะครับ แล้วก็มาที่ช่วงล่างก็จะมีฟรีล็อกของไอซินนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยลอง test แล้วไปปีนบิดมาแล้วนะครับ
ย้อนกลับไปหม้อน้ำหน่อยครับหม้อน้ำนี่มันมีปริมาตรหรือว่ามีความจุหรือมีอะไรที่มันพิเศษกับหม้อน้ำติดรถครับ
หม้อน้ำติดรถก็เป็นอลูมิเนียม แต่ว่าฝาบนฝาล่างเป็นพลาสติก หม้อน้ำรถรุ่นนี้ก็ยี่สิบปีแล้วเนาะ ก็ยี่สิบปีก็โอกาสที่จะเป็นพลาสติกเปื่อยผุก็มี แต่ว่าแบบนี้ไม่มีโอกาสที่จะแตกที่จะผุเลย นอกจากเราปล่อยให้หม้อน้ำเป็นสนิมจนข้างในตันแล้วก็เป็นตะกัน ถ้าเกิดเราใส่น้ำเย็นอยู่ตลอดเวลาดูแลอยู่ตลอดเวลาใช้ได้ยาวๆเลยครับ
ก็เกี่ยวว่าปริมาตรก็ต่างจากเดิมไม่มากแต่เป็นความสดใหม่ดีกว่านะพูดถึงนะ
ครับ ครับผม
อ่าได้เลยครับได้ต่อไปฟรีล็อก
ฟรีล็อกของไอซินนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมือสองญี่ปุ่น ยุ่นยุ่น
สภาพเป็นไงครับตัวนี้สภาพ
สภาพลื่นโอเค อ่า เห็นลูกค้าแจ้งว่าทางร้านที่ซื้อเขาก็รื้อล้างมาให้แล้ว เราตรวจสอบก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ติดตั้งไปก็ลื่นดี หมุน บิดล็อก บิดฟรีก็หมุนได้ ไม่ได้ฝืดมากมาย ถือว่าโอเคครับ
ก่อนประกอบก็ดูอยู่แล้วนะครับก่อนประกอบก็ดูในภายในดูรายละเอียดถือว่าจัดว่าเกรดเกรดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถือว่าคุณภาพดีในในสินค้ามือสองแท้ของไอซินนะครับราคาก็ถือว่าได้มาได้มาดีนะครับราคาตอนนี้มันประมาณ
ครับผม
สี่พัน ถึง ห้าพัน คันนี้ก็ได้มาสี่บวกบวกถือว่าไม่ได้เยี่ยมไปเลย
แล้วก็เป็นติดตั้งชุดยกนะครับ เป็นชุดยกที่ทางร้านขายอยู่ด้วย แต่ว่าอันนี้ลูกค้าได้ของมาจากรุ่นพี่เขา up step ก็เลยถอดออกเลยเอามาใส่คันนี้นะครับ เป็น
มีรายละเอียดอะไรบ้างนะเอาแบบคร่าวๆเพราะว่าภาพไม่ชัด
อ่า ด้านหน้าด้านหน้าเป็นก้อนรอง
ด้านหน้านะครับ
ด้านหน้าเป็นก้อนรองปีกนกนะครับ ปกติขึ้นเลยสองนิ้วนะครับ เพลาไม่ชัน ไม่ต้องขัน torsion bar ก้อนรองอลูมิเนียมเต็มปีกใช้งานได้จริงแน่นอน แล้วก็เปลี่ยนโช้คอัพเป็น monotube ของ Profender นะครับ
ดูด้านหลังครับ
ข้างหลังก็จะเป็นแหนบยกนะครับ เปลี่ยนแหนบยกตับ ก็จะเป็น แหนบยกบวกกับโช้คอัพ Profender monotube เหมือนกันนะครับใส่แล้วก็สูงเลยเหมือนกัน ไม่ต้องยุ่งอะไรเลย
อันนี้นะครับ นี่เมื่อกี้มันมืดไปหน่อย เป็นแหนบยกทั้งตับนะครับ แล้วก็โช้ค Profender monotube แต่เห็นในรูปตอนช่วงแรกไปแล้วนะครับ อันนี้ถ่ายไม่ทันจริงวันนี้ วันนี้ก็ให้มาดูกันคร่าวๆ ดูแบบจบงานแล้วค่อยดู ก็ตามนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะมีประโยชน์บ้างแต่อาจจะไม่เยอะ รบกวนเพื่อนๆที่ชมมาถึงจุดนี้ช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องยายกะตาพาไปด้วยนะครับ หรือว่าสนใจจะประกอบรถสนใจจะปรับแต่งสปอร์ตไรเดอร์ หรือ Toyota Tiger ก็โดยตรงนะครับ เอช เอ็น อาร์ Part and Service ยินดีให้บริการนะครับ โทรมาปรึกษาก่อนได้นะครับ ปรึกษาเยอะก็ไม่เป็นไรนะครับ ปรึกษาฟรี ปรึกษาจนเป็นที่หนำใจแล้วค่อยตัดสินใจทำได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการปรึกษากันอย่างเดียวก็ยินดีครับ ปรึกษากันมาได้ตลอดครับมืออาชีพในเรื่อง สปอร์ตไรเดอร์ และ Toyota Tiger นะครับ
ครับ
ค้างมีอะไรฝากอีกไหม
Tiger Sport Rider เอส เอ็น อาร์ รับจบนะครับ มาได้เลย สเต็ปสองนิ้วจบให้ทุกคันแน่นอน เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า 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 แปด ห้า เก้า สอง แปด ติดต่อมาได้เลยครับ โทรคุยพูดคุยก่อนได้ครับ แล้วค่อยตัดสินใจ ขอบคุณครับ
อ่าบ๊ายบายนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
บายครับ
ชมหน้าลูกค้าเลยนะครับ ได้ไหมครับ